สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอก ก่อนอื่นเรามาทบทวนนะคะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะ ก็จะเท่ากับ สอง เท่าของพื้นที่ฐาน เพราะว่าฐานเราเนี่ยเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ซึ่งวงกลมเนี่ยก็คือสูตรก็คือ พาย r ยกกำลังสอง แต่ว่าฐานเราอะมีสอง มีวงกลมอยู่สองวง ดังนั้นก็เลยต้องคูณสองเข้ามาด้วยนะคะ พื้นที่ผิวข้างคือตรงไหน อ่ะ ตรงนี้เป็นฐานใช่ไหมคะ ที่เราคลี่ออกมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยได้ไปแล้ว แล้วในส่วนของพื้นที่ผิวข้างตัวนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เวลามันคลี่ออกมามันก็คือตัวที่มันล้อมรอบตรงที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้จะยาวก็คือ สอง พาย r แล้วตรงนี้มันคือความสูง h ตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นการหาพื้นที่ในส่วนตรงนี้ก็คือเอา สอง พาย r คูณกับ h ก็เลยได้สูตรมาเป็น สอง พาย r h นะคะ ให้เรา รู้ว่ามันมาจากพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้างมีที่มาแบบนี้ ได้สูตรนี้ออกมานะคะ ทีนี้มาดูการแก้ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าสวนสนุกแห่งหนึ่งเนี่ยมีสไลเดอร์พลาสติก ซึ่งมีหน้าตัดเป็นวงกลม เป็นวงกลมนะคะ ตัวนี้สไลเดอร์ รัศมีภายนอกเนี่ยก็คือหมายความว่า ตรงจุดศูนย์กลางมายังรัศมี เพราะว่าสไลเดอร์มันก็จะมีความหนาใช่ไหมคะ ความหนาของมัน แต่ทีนี้ตรงนี้ รัศมีมาจากจุดศูนย์กลางมายังเส้นภายนอกตรงนี้เนี่ย มีขนาดก็คือ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ ระยะทางของสไลเดอร์นะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยมันมีความยาวแบบ เลี้ยวลดคดเคี้ยวเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยก็คือความยาวของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร เราต้องการทาสีนะคะภายนอกสไลเดอร์ ทั้งหมดเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ต้องทาสีประมาณเท่าใด กำหนดภายประมาณเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นักเรียนคิดถึงสไลเดอร์นะคะ ที่มันเป็นทรงกระบอกนะคะ ความยาวของมันเนี่ย หนึ่ง กิโลเมตร ถ้า เราจะทาสีเราก็จะเขียนให้มันอยู่ในหน่วยของเมตรเหมือนกัน ซึ่ง หนึ่ง กิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ครูจะวาดออกมาให้มองเห็นชัดเจน ตัวนี้นะคะ อ่ะ เวลาเราจะทา เนื่องจากสไลเดอร์เนี่ยมันจะเป็นแหว่งนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นรูให้เราเข้าใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นรูให้ออก ดังนั้นเขาก็จะไม่ทาตรงรู ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ สอง พาย r h นะคะ เราก็จะแทนค่าค่ะ สอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ เขาให้มา r ก็คือ หนึ่งจุดสอง นะคะ แล้วก็ h เนี่ยก็คือความสูงหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความยาวก็ได้ระยะทางของมันคือความยาวของมันเนี่ย หนึ่งพัน นะคะ ก็คูณ หนึ่งพัน เข้าไป ค่ะ เราก็จะคำนวณนะคะ สอง คูณกับ หนึ่งจุดสอง ก็จะได้ สองจุดสี่ คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณอยู่กับ หนึ่งพัน นะคะ ก็จะเท่ากับ เราก็จะเอา สามจุดหนึ่งสี่ ตั้งนะคะ คูณกับ สองจุดสี่ ก่อน เราแค่ตั้งให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวจุดทศนิยมเราจะไล่อีกทีหนึ่ง สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เป็นห้า สี่ สาม เป็นสิบสอง สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ห้า บวกแปด ก็จะเป็น สิบสาม ทดหนึ่ง ก็จะเป็นห้านะคะ ก็จะเป็น เจ็ด ทศนิยม สาม ตำแหน่งก็ใส่ไปค่ะ ก็จะเป็น เจ็ดจุดห้าสามหก คูณอยู่กับ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัว อันนี้ทศนิยม สาม ตำแหน่งก็จะสามารถขยับทศนิยมไปกลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ตัวนี้ก็คือพื้นที่ที่จะต้องทาสีก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ต้องเป็นตารางนะคะ แล้วก็หน่วยที่เราใช้เนี่ยคือเมตร ก็จะเป็นตารางเมตรนะคะ นะคะ มาดูตัวอย่างที่สองต่อนะคะ ตัวอย่างที่สอง หลังคาผ้าใบของเต็นท์นะคะ มีลักษณะเป็นทรงกระบอกผ่าครึ่ง ถ้าเราสังเกตนะคะ เต็นท์มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เต็นท์ เต็นท์ก็คือหลังคาเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้ ผ่าครึ่ง ทรงกระบอกผ่าครึ่ง แบบนี้นะคะ เต็นท์ คลุมพื้นดินนะคะ ได้ความกว้างเนี่ย ความกว้างตรงนี้ก็คือ ห้า เมตร ยาว สิบ เมตรค่ะ จะต้องใช้ผ้าใบทำหลังคาอย่างน้อยกี่ กี่ตารางเมตรนะคะ ครูจะใส่ตารางเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ผ้าใบ ผ้าใบคือส่วนที่ครูแรงเงานะคะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ย ก็จะเอาแค่คลุมครึ่งวงกลมนะคะ ถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวของตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นทรงกระบอก มันจะได้แบบนี้ แต่เผอิญว่าตัวที่เราจะคลุมมันจะเป็นส่วนแค่ตรงที่เป็นผิวข้าง เราจะไม่คลุมตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นฐานมันนะคะ จะไม่คลุม ซึ่งเราจะคลุมครึ่งหนึ่ง ตรงส่วนตรงนี้เนี่ย สูตรมันคือ สอง พาย อาร์ เอช แต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวก็ต้องหารด้วย สอง นะคะ เราก็จะแทนค่าตรงนี้ค่ะ สอง พาย อาร์ เอช หารด้วย สอง ซึ่ง สอง ตัวนี้หารกันจะเหลือ หนึ่ง ก็จะเหลือ พาย อาร์ เอช นะคะ ก็จะแทนค่าตัวนี้ไป พายของเราครูแทนให้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ R ของเราคืออะไร R ของเราเราต้องมาหาค่ะ R คือรัศมี แต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ ห้า ดังนั้นรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งก็กลายเป็น สองจุดห้า เมตรนะคะ คูณ สองจุดห้า เข้าไป ความสูงก็คือตรงนี้ค่ะ สิบ เมตรเนี่ย h เนี่ยเวลาตั้งมันจะได้ความสูงนะคะ ก็จะเป็น สิบ ก็จะได้ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณอยู่กับ สองจุดห้า คูณ สิบ ก็จะได้ ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็จะได้ ยี่สิบสอง คูณกับ ยี่สิบห้า ก่อน ห้า สอง เป็น สิบ ทด หนึ่ง ห้า สอง เป็น สิบ เป็น สิบเอ็ด สอง สอง เป็น สี่ สอง สอง เป็น สี่ อ่ะ ครูขอขยับนิดนึง ตรงนี้เอามาบวกกัน ก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เจ็ด นะคะ จะใช้นะคะ ผ้าใบทำหลังคานะคะ อย่างน้อย ห้าร้อยห้าสิบ ส่วนเจ็ด ตารางเมตรนะคะ อันนี้ก็คือการที่เราจะใช้ผ้าใบนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ มีหนึ่งข้อนะคะ เขาบอกว่าเจมจะทำโครงเหล็กเนี่ยเป็นทรงกระบอกผ่าครึ่ง ทรงกระบอกผ่าครึ่งก็ต้องเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้โรงเห็ดของเรานะคะ อ่ะ รัศมี สอง เมตร รัศมีคือให้มาแล้วว่าตรงนี้คือ สอง เมตร เพื่อคลุมแปลงเพาะเห็ดนะคะ ซึ่งยาว ห้า เมตร ความยาวคือตรงนี้ จะต้องใช้พลาสติกกี่ตารางเมตรถึงจะคลุมแปลงเพาะเห็ดฟางได้มิดชิดนะลูก คำว่ามิดชิดแสดงว่าต้องคลุมตรงนี้ด้วย แล้วก็คลุมข้างหลังมันด้วยเนี่ย ตรงเนี้ยต้องคลุมให้หมดเลย ส่วนที่เราจะหามันก็จะได้เป็นวงกลมตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราเราแบ่งครึ่ง อันนี้ครึ่งที่อยู่ข้างหน้า ตัวนี้ครึ่งที่อยู่ข้างหลังเราก็ต้องปิด ดังนั้นเราจะต้องหาพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ บวกกับพื้นที่ที่เป็นแค่ส่วนที่เป็นครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ส่วนนี้นะคะ บวกกันนะคะ เวลาเราใช้สูตรพื้นที่วงกลมก็จะเป็น พาย r ยกกำลังสอง แล้วพื้นที่ของตรงนี้เนี่ย พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างเดิมคือ สอง พาย r h แต่ว่าเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็ต้องหารด้วย สอง ดังนั้นนักเรียนจะต้องแทนค่าลงในสูตรนี้นะคะ พายให้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือว่า สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะคะ ถ้าสงสัยให้ถามครูเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ